เออหมด มาใส่ปะ
มันหยัง
โอ้ <coughs> ไม่คือ ตาดวงแม่เราบอกว่าให้มาเอากระใหม่ไหม
ไหวมันหน่วยง่ายเป็นตะแสบคักอ้าย
โอ้ย ของอ้ายใหญ่กว่านี้อีก
ใส่
นี่เด้
ไม่เอ้ยไอ้เอ้ยไปทางยาถอยพ่อไป
หนูบ่ไปนะพ่อพี่ซ้อยแม่ให้ขนมไปวัดมืออื่น
โอ้ย ไม่ไป ไปไม่ต้อง
อาสันเดี๋ยวเอ่ยไปเองก็ได้ขนาด
ข้านตายไล่ไถ
เอาไอ้ มาเอาข้าวกับอันน้ำนี่ไปให้เอื้อก็พอน้ำลูกเอา
ฮ้อนก็ฮ้อน นี่
จ้าข้าวแม่เอาปลาปิ้งปลาใส่ในหันไว้แล้วไป
จ้า
อุ๊ย
<coughs> เอ๊ะยังเนาะสองพ่อลูกนี่แม่
บ่แหกตาเบิ่งบ่เนี่ย
อุ้ย โอ้ยก็ ถามซื่อๆนี่ล่ะ
โอ้ย
เฮ้ย
ไออิน
ฮะ
เจ้ามาเฮ็ดอีหยังอยู่สวนข่อยนี่เดี๋ยวสิแจ้งข้อหาบุกรุกนะเจ้านี่
ปาดโอ้อย่ามาแจ้งข้อหากันเด้อคนสวยคนงาม
เรื่องได้มั้งเนี่ย โอ้ย
โอ้ย ไม่ได้ทะลึ่งทะเล่งแล้ว อันคือ
โอ้ยสมน้ำหน้าสมน้ำหน้ามึงไร
โอ้ดังไฟใกล้ตีนแท้
โอ้
โอ้ย อัน
โอ้
ไอ้ คืออ้ายว่าสิมาขอต้นกล้วยของตาโดงเนี่ยไปปลูกสรอกว่าจากต้น
โอ้ยพุ่นต้นกล้วยเจ้าย่าไปหานะพุ่นล่ะ
จ้า ขอได้จากต้น
ไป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 
นั่นเกิดไปทางไหนแล้ว
โอ้ ไปบอกว่าไงอ่ะ
เอ้าพ่อก็ได้ แล้วมาหาต้นกล้วยเนาะ
ไป
ไปใส่
ไปเสียหญ้า ปุละ ลุก
อ๋อมันฮ้อน
เออฮ้อนขันฮ้อนมันก็ยังค่อยลุกเขามาเสาห่มไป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 อย่ามาสมอีสมอย ลุก
ฮ้อนก็ฮ้อนจกกันนัก
บ่ขยันที่ละลูกเอ้ย หกตัวของกินอยู่นี่ก็ได้
พ่อ
เฮ้ย
ข่อยฮ้อนแหม่ ไป ก่อนเด้อ เขาหุง
ฮ้อนกับเขาห่มตัวไป เดี๋ยวค่อยมาซอยพ่อ
เอาวันนี้เด้อวันนี้
ไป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 ฝุ่นไปนอนฝุ่นไปนอน ไปเออไปไปไป
ไปเด้อ โอ้ยฮ้อนแดด
เดี๋ยวพ่อจะไปเบิ่งเมืองอินเหมือนกัน บ่แม่นเอาเบิดสวนเบิด หัวกูและบ่ กล้วยดับแนวเบิดซะ เอ๊ะนี่เราบ่กินหยัง
นี่แหละมันต้องของแท้มันต้องแบบนี้ เพื่อเป็นการประหยัด การที่จะได้ผลผลิตที่ดี
มึงเฮ็ดยังไง
ตอนกล้วยไงบ่เคยเห็นเบิ่งดิบ่เคยเห็นดิ เนี่ย
ตอนกล้วย
คือ นี่เจ้าบ่จักอย่างเลยบ่นี่ เกษตรกรทั่วโลกเนี่ยเขาต้องยอมรับค่อย เขาเนาะ
ตอนก้านกล้วยเนี่ย
เขาเฮ็ดกันอย่างซี่ล่ะ
โอ้ยปวงเอ้ยเขาเอานอมันไปปลูก
ว้ายนอนมันเปลืองนอ เอานอเดียวเนี่ยแต่มาเฮ็ดจังซี่น่ะมันได้หลายต้นเลย ไม่ถ้าไปหว่านหมอกหว่านเม็ดว้ายเปลือง
มีหวานเม็ดพร้อม มึงกวงบ่เขาเอานอมันไปปลูก ขุดเอานอไปปลูก เฮ็ดจังซี่ต้นกล้วยกูตายหมดตัว
เอา
ไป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 
ไปใส่
ไปเอาบักจก ไปเอาบักจกมาขุดนอกล้วย
มันสิตายจังไดอีก
มึงสิเอาบ่เอา
เอา
เอาก็ไปเอาบักจกมาขุดนอไปปลูก
อยู่ใส่
ไปพูดอ่ะบักจกอยู่ไอ้ไม้นอนอยู่พุ่นอ่ะ
เอ้ยเนาะยายแต่กกกล้วยตายเนาะ
ไป
เออ
โอ้บักนวัตกรรมใหญ่เอ้ย
เจ้านี่บ่จักอย่างไรนั่นเกษตรกรทั่วโลกเนี่ยเขามันต้องยอมรับในสติปัญญาของการตลาดของ
ไปทางพุ่น
ทางนี้
พวงเอ้ยไผ่พานไปยังมันบัดไหน
โอ๊ย
หมด มาใส่ปะ
มันหยัง
โอ้ <coughs> ไม่คือ แต่ดวงแม่เราบอกว่าให้มาเอากับใหม่ไหม
อีหยังเจ้าเป็นบ้าติ อีพ่อเราสิบ่ให้เจ้ามาเอาข่อยหยังเจ้าพูดแบบนั้นบอกอุ้ยเจ้าเป็นผัวข่อยเด้
อ้าว นี่ไม่บ่เสื้อไอ้มันบ่เนี่ย
บ่แล้ว
เดี๋ยวไอ้สิทดสอบให้เบิ่งเด้อ แต่ดง อันใหม่ มันบ่ให้ไหม
ของสำนั่นนึงอ่ะ
นั่นเห็นบ่
เจ้าบอกอีเหล่นลูกอีหลีนี่พ่อ
เออเอาอีหลีละ ไอ้มันเปียมึงหวงไปตายแม่บ่โอ้ย เออ
เสื้อระบอบาดเนี่ย
อีหลีเนี่ย
โอ้ยอีหลีให้แล้ว
โอ้ย เอาก็เอาขนาด โอ้ย มึงหนีหรือเปล่า
โอ้ยกระสิบอนี่แล้วเอารถแป๊บเดียวบ่โดนดอก นอนลง
มึงหนีหรือเปล่าไอ้ ไอ้ คันเทียนาสิมาเอาอ่ะ ไม่ต้องขอไอ้พอแล้วดอก
โอ้ ถ้าจังสั้น <coughs> ไอ้คอยเรียกดอกนึงได้
จัดไป
เออ
กล้วยมันหน่วยใหญ่แท้เนาะบัดนี่เป็นตาแซ่บแท้ อยู่กรุงเทพแม่ นี่แต่หน่วยน้อยๆขอรอแค่แลอยู่ เป็นตะกินแท้เนาะนี่เนาะ จักหน่วยกันนะ เป็นตาแซ่บแท้เนาะ
เอ้าน้าสาวไม่ให้หยังอยู่นี่
ไหวมันหน่วยใหญ่เป็นตาแซ่บคักอ้าย
โอ้ยของอ้ายใหญ่กว่านี้อีก
ใส่
นี่เด้
ปาด หัวปีตัวนี้อ้าย กินได้ปะ
เอาที่ล่ะ โอ้ยมันบ่แม่นแล้วน่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยผิดอันแล้ว อุ้ยบ่แม่นแล้ว
ป๊าด มันคือใหญ่คือยาวแท้ละอ้าย
นั่นแหละของแท้
กินได้บ่
กินจ้ะ เห็นบ่ล่ะใหญ่แท้บ่
ป๊าด
ใหญ่พอบ่
ทั้งใหญ่ทั้งยาวอ้าย กินเลยเด้
เอาโลดเดี๋ยวมันสิเหม็น
เฮ็ดหยังน่ะ โอ้ยอีนี่มายืนกินกล้วยหยังอยู่นี่
กล้วย มันหน่วยใหญ่ไหมเอื้อย
มาซอยเอ้ยอยู่ทางพี่แน่นี่นะ กล้วยรุ่นนี้เอ้ยกินทุกมื้อ มามามาเฝ้ามา
ขอได้ออ้ายเด้อ ไปก่อนเด้อ
มีกระโถกดินระเบิดอยู่นี่ ทั้งใหญ่ ทั้งอวบ โอ้ย เสียว โอ้ โอ้ยโอ้ยไอเต็มที่แล้วโอ้โอ้โอ้
ยังบ่เข้าอยู่บ่อ้ายอีกนิดเดียวก็สิเข้าแล้ว
โอ้ โอ้โอ้ ไอบ่แท่งแล้ว ยังบ่เข้าอีกบ่ โอ้ย
ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียว
ไอบ่แท่งแล้ว ยังบ่เข้าอีกบ่อุ้ยโอ้ย
โอ้โอ้ย
เป็นหยังบ่ล่ะ
โอ้ย ใกล้สิเข้าลงยานี่เป็นพวกมึงนี่ล่ะอีลูบี้
เป็นเพราะคอยบ่
เออ
ว่า
โอ้ด่ากู
อุตส่าห์หวังดีเด้อนี่
เป็นยังไง
โอ้ย
โอ้ย
เจ้ามาเฮ็ดหยังล่ะนี่ฮัน
เอ้าข้อยก็พยายามผัวเจ้านะ
เออถ่ายอยู่เนี่ยคอยไปเอาน้ำมาให้กิน
จ้าจ้าจ้า
เอาบี้
แย่งเฮ็ดการบ้านได้
ฮะ
มาจากไสนี่ได้ข่าวว่าไปมีผัวฝรั่งอยู่พัทยาแม่นติ
ป๊าด คือได้ข่าวมาไวแท้
โอ้ยโอ้เสน่ห์แรงเนาะเจ้านี่เนาะ
เอ้ยข้อยไปขายยาอยู่พุ่นเด้อเฮ็ดธุรกิจส่วนตัว MLM ฮู้จักบ่ล่ะ
MLM นี่มันอีหยังของเจ้าวะ
ก็กูหลอกมึงมึงหลอกกูติกูดิโอ้ยบ่แม่นเขาเอิ้นว่าธุรกิจขายตรง
อุ้ย โอ้
บริการทุกระดับประทับใจส่งฮอดบ้าน ส่งถึงใคร
อุ้ย
บ่แม่นส่งถึงใจ
มีอีหยังมาขายเนี่ยมาเบิ่งดู
อันนี้นี่นี่นี่
อีหยังนี่
อันนี้เขาเอิ้นว่าหมากกระทืบโลง
อู้
อันนี้นี่นี่ แม่ยายสิอื่น
โอ้
อันนี้นี่นี่ที่เด็ดเลย
อันหยังอ่ะ
พ่อตาสิอื่น
เอาเดี๋ยวข่อยเหมาเบิดนี่เลย
ฮะ
เดี๋ยวเจ้าเอาไปให้พ่อตาเอาอยู่เด้อ
อีหลีบ่
แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเก็บเงินนำข่อย
โอเคโอเค
อยู่ทางไหนทางพุ่นบอกเอออยู่พุ่นอ่ะ
โอ้ยเป็นไผเนี่ย
โอ้ยจำหนูไม่ได้หรอกพ่อใหญ่ดง
เป็นไผเนี่ย
หนูคนสวยบีบาร์บี้
โอ้ยคนสวยยังไงคือบ่ได้ยินเสียงหมาเฮา
บ่แม่นบ่แม่น
มึงรู้แหละมึงไม่หยังเนี่ย
มีของดีมา
ของดีจังไดเนาะบ้านเนี่ยเนาะมึงคือโอ้ยตาย
นี่ เป็นของดีก่อน
ใส่เบิ่งหยังเจ้าเบิ่งสิก็ได้เจ้าบ่ต้องหมุนมาทางนี้ดอกโอ้ยมีแต่ของดีทั้งนั้นเลยน่ะ
ของดีสำหรับท่านชายเลย
แม่นบ่แม่นหยังเนาะท่านชายแล้วน่ะ
มากระทืบลง
มากระทืบลง แล้วอีหยังอีกอ่ะ
โดบลูลง
ว้ายของมากตัวเนี่ย
นี่
อีหยังเนี่ย
นาลีลำพึง
มีนาลีลำพึงพร้อมเอามากินเอามากินดีกว่าจังสิบ่ได้พ่อโดนแล้วบ่ได้พ่อโดน เฮ้ย สว่างสว่างแท้ๆ โอ้นวลน้องแม่ทองพันช่าง แม่นาขอตังวันละกักวันละแบลวันละกักวันละแบลวันละกักชนอีกทีหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยมันคือสว่างสว่างแท้ เบิ่งน้องมันแค่อ้วนยังไงเป็นตอกปอกแป๊กแป๊กสิวะ ขอลองได้บ่ขอลองได้บ่
บาดเบิดแล้ว
คุมมันยาวนาน บ่กังวลเรื่องหน้ามันเยิ้มตลอดวัน ให้ผิวสวยเป๊ะตลอดวัน ปกป้องผิวจากแสงแดด ช่วยปกป้องผิวจากรังสี UVA และ UVB ผิวเนียนใสเป็นธรรมชาติ ด้วย cushion เนื้อบางเบา ปรับผิวให้เรียบเนียน บ่ว่าสิไกลแค่ใดก็มั่นใจ